ครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับของน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับ ก็เป็นน้ำพริกค่อนข้างจะ ขายดีมากครับ แล้วก็ได้ราคาด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาน้ำพริกนะครับ นะฮะ จะเป็นกุ้งนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีหอมกระเทียมพริกสดใบมะกรูดนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าตานะครับ ก็อร่อยนะครับ ก็ทำเสร็จใหม่สดทุกวันนะครับ จัดส่งถึงบ้านนะครับ โดยที่ ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ หนึ่งโลนะครับ ก็ราคาละ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้ก็จัดส่งฟรีนะครับ ให้ดูหน้าตากุ้งนะครับ ก็น่ากินมากเลยนะครับ มีใบมะกรูดพริก ทอดนะครับ มะม่วงหิมพานต์นะครับ อันนี้ฮะ คุ้มครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ถือว่าคุ้มมากๆครับ ไปเป็นของฝากนะครับ เพื่อนบ้านนะครับ เป็นของฝากพ่อฝากแม่ครับ ปู่ย่าตายายนะครับ เป็นของฝากให้กับทุกๆคนนะครับ คนที่เรารักนะครับ ตัวนี้ ขอบคุณนะครับ ที่อุดหนุนทุกๆคนนะครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกๆคนตลอดไปนะครับ คนค้าขายนะครับ ซื้อไปในราคาส่งนะครับ ก็ขอให้ค้าขายร่ำรวยทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ